สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับคลิปง่ายๆกันนะครับ ใช้ประจำวันนะครับ เป็น ไอวิธีการต่อคอปเปอร์นะครับ กับอุปกรณ์ลมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปืนเป่านะครับ ปืนเป่า แม็กลม บล็อกลม พวกนี้ ทำได้ครับ แต่สำหรับท่านที่เป็นแล้วก็ผ่านได้ครับ คลิปนี้ไม่ต้องดูก็ได้ คลิปนี้มาทำให้สำหรับท่านที่แบบยังต่อไม่เป็นนะครับ ต่อไม่ถูกวิธี ต่อแล้วมันพุ่งหรือว่ามันดันนะครับ มันดัน ก็มันต่อไม่ถูกวิธีนะครับเนาะ นี่ก็คือไอเข็มเติมนะครับ เข็มเติมลม สามารถถอดได้กับคอปเปอร์ ผู้หญิงทำได้เด็ก10 ขวบก็ทำได้ครับ หลังจากดูคลิปนี้ เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าได้ง่าย โดยที่แบบลมไม่พุ่งไม่ดัน นี่คือวิธีไอ ปลดนะครับ การปลดก็คือเราจับตรงนี้ สองมือจับตรงนี้ แล้วก็ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กลับ แล้วก็ดึง กดลงอย่างนี้นะครับ จับตรงนี้แล้วดันลงมา มันก็จะดีดออกเอง เห็นไหมครับ ง่าย ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าคิดว่าทำเป็นแล้วก็ผ่านได้ครับ คลิปนี้ไม่ต้องดูก็ได้สำหรับท่านที่เป็นแล้ว วิธีปลดง่ายแล้วใช่ไหมครับ แต่วิธีประกอบ แต่ก่อนนะผมใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมประกอบอย่างนี้ ผมก็ยังทำไม่เป็นนะตอนที่แรกนะ ผมจับอย่างนี้มือหนึ่ง ผมจับอย่างนี้มือหนึ่ง แล้วนิ้วตัวนี้ผมก็จับอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ผมก็กดลงมา ให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้มันซูมได้นะครับ มันจะมีลูกปืนด้านใน เวลาเรากดลงปุ๊บ ลูกปืนมันจะคลายออก เวลาเราปล่อยขึ้นปุ๊บปุ๊บ ลูกปืนมันจะ ดันออกมานะครับ ทีนี้วิธีต่อนะครับ แต่ก่อนวิธีเก่าที่ผมทำคืออย่างนี้ ผมทั้งดันแล้วก็ทั้งกดนะครับ แบบประมาณนี้ แล้วมันเก่งใช่ไหมครับ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายกว่าก็คือ เอาก้นอุปกรณ์มาปงปุ๊บ กดคอปเปอร์ลง นี่เห็นไหมครับ กดคอปเปอร์ลงแล้วปงอุปกรณ์ก้นลงปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะรอเลย รอให้เราดันอย่างเดียว เราไม่ต้องไปจับมัน รอให้เราดันแล้วมันก็จะล็อก เห็นไหมครับ อากาศก็จะแบบออกไม่มาก ไม่พุ่ง เหมือนเดิมครับ ปลด ก็กดลง เวลาประกอบก็เอาก้นมาวาง แล้วก็กดลง แล้วก็ดัน ล็อกอย่างง่ายครับ อันนี้เป็นปืนนะครับ ปืนเป่า ปลดเหมือนกันครับ อันนี้ล่ะ อันนี้หัวเติม เหมือนกันครับ เอามาปรุง เอาก้นมาปรุง แล้วก็กดลงพอให้สลักมัน
เตรียมตัวล็อกอัตโนมัติ
ปากรอครับ นี่เห็นไหม เราก็ดันอย่างเดียวเลยทีนี้ ดันอุปกรณ์ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับท่านที่เป็นแล้ว แต่สำหรับท่านที่ยังไม่เป็นก็ดูได้ครับ เป็นแนวทางความคิดนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม